สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกมตำนานมังกรหยกMนะ ก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูนะ เกมนี้เพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 18 มกราไม่ใช่ เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะ วันที่ 18 มกรา นะ เวลาเที่ยง ตอนนี้ก็ลองมาเริ่มเล่นดูนะ ก็มีเงื่อนไขก็ประมาณนี้นะ ได้รับเช็คอินรายเดือนรับชิ้นส่วนจอมยุทธนะครับออนไลน์ได้รับรางวัลมากมายนะ ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดมานะ ได้ ไม่นานนะ ยังไม่ถึง 12 ชั่วโมงด้วย นะ ตอนนี้ก็ มี 16 เซิร์ฟแล้ว เดี๋ยวมาลองเล่นดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ โหลดก่อนนะ ปั๊บก็เข้ามาก็มีฉากนะ
有人说，侠义是惩恶扬善；
ตอนนี้ก็ยังเป็น
也有人说，
ภาคจีนนะใช่ไหม
侠义是舍己为人。
กดข้ามแล้วกันนะ
而我。
ขอข้ามแล้วกันเนาะ
你醒啦，
เหมือนจะสลบไปนะเนี่ยแล้วก็ตื่นขึ้นมาไม่เป็นไรนะ
命还挺硬的嘛。
ข้ามไปดีกว่า <laughs> สุ่มได้หลานชายจุนโพวะเดี๋ยวลองดูนะครับ อาจจะได้ใช้ชื่อนี้ไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองมาสุ่มตัวดูก่อนนะ ก็ ตามเนื้อเรื่องนะ แม่สุ่มชื่อได้ดีจัง มาทำตามเนื้อเรื่องกันก่อนนะ เข้าดันเจียน สู้เสร็จเลยเหรอ อ๋อ โอเค กดข้ามปุ๊บ ไม่มีฉากต่อสู้เลยนะ
点击头像，让我们开始战斗吧。
ใส่เข้าไป ปุ๊บ ใส่แม่ทัพ
哈哈，大海，你手下的这射雕小英雄
วีรบุรุษ
真是让人喜欢。
อินทรีไม่เป็นไรข้ามไปดีกว่านะ เข้าฉากต่อสู้
还将掠影。
ตอนนี้ก็ยังเป็นการ สอนเล่นอยู่นะ อันนี้ก็เป็นการ
哦，国境安的，近来可好？
ได้ ตัวละครมาเพิ่ม โอเคอ๋อตัวละครเข้ามาในทีมนะ
白江掠影，
百步穿杨，
skill
金刀刀法，
เรียบร้อย ต้องมีอะไรขึ้นมาให้อ่านด้วย
不好了，华正是
อ๋อก็ประมาณว่าเป็นเนื้อเรื่องอยู่นะ
郭靖兄弟。
ข้ามไปก่อน อังชิกง มาอยู่กัวเต็งอัก อันนี้คือตัวละครหลักของเรานะหลานชายจุนโบ
金燕功，
คือใครก็ไม่รู้นะ
九阴白骨掌。
อ๋อนี่มีการแบบชนะทางด้วยนะ ก็ กระบี่ป่าปราณพิษ เพิ่ม damage โจมตีทั่วไปพลัง skill ฝ่ามือ เพิ่มความเสียหายจากการละโจมตีปกติอ่ะเดี๋ยวค่อยมาอ่านกันนะ ก็มีการชนะแพ้ทางกันอยู่นะเพราะงั้นก็ต้องจัดทีมให้สมดุล
越女剑法，
มีความเร็วคูณ 2 กดได้เลยนะคูณ2
千诸万毒手，
月明。
เร็วขึ้นเยอะนะ โอเคเรียบร้อยปุ๊บขอข้ามแล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็วไม่เสียเวลา ได้ของ ผ่านบทที่1มาตอนนี้ถึงบทที่2
现在可以加速战斗了，快试试吧。
ตอนนี้เพิ่งมาให้กดนะเมื่อกี้กดไปแล้วต้องกดใหม่นะ auto skill auto ไม่ใช้ skill auto
金刀刀法，
无杀掌。
ตรงนี้ก็มี ต่อไปมี turn ต่อไปเป็นการโจมตีของตัวไหนเนาะ ก็ มาลุย
白驼山庄办事，休要多管闲。
สาวใช้อูฐขาว หญิงสาวชุดชมพู
不识好歹。
โอเค
金刀刀法，
ใช้ skill นะ
还有月影。
ก็เป็น เกมมังกรหยก ออก อาจจะเป็นกำลังภายในนะ ก็เป็น มาจากนิยายของกิมย้งเนาะ ชื่อเสียงเรื่องลือ
我们去招募更多的侠客。酒馆是江湖侠客聚集的地方，
ก็ลองมาดู ทุบ นะตอนนี้ก็
我们去碰碰运气吧。
รับสมัครขั้นสูงแล้ว
点击这里即可招募。
1 ครั้ง มีพลังด้วย
要是天可怜见，
สุ่มมาปุ๊บพลังขึ้นเลย
将来还有相见之日。
พลังขึ้น 4,200 ได้อะไรเนี่ย เอี้ยที่ชิมเหรอ
现在让我们去学习，点击这里
สงสัย ต้อง ไปหามังกรหยกมาดูแล้วนะ
选中，点击这里就可以为侠客升级了。武学技能也是可以升级，点击
犁头损了，明儿叫东。
มา
这里为升级侠客等级和武学技能。
จอมยุทธก็เมื่อกี้ก็อัพ skill นะ
让我们继续闯荡江湖吧。
อัพอะไรไปก็ไม่รู้เลยนะเมื่อกี้ตอนนี้ก็เอาตัวละครลง เข้าทีมก็ลุยต่อ
杨家枪法。
โอเค ต่อไป แรกพบอึ้งยง
当侠客修炼足够的功法，就可以为侠客进阶，
นี่นะ แรกพบอึ้งยง ฟอนต์ตัวหนังสือก็อ่านยากอยู่นะ
这将大大增强侠客的实力哦。
อันนี้ก็
犁头损了，明儿叫东村张木加一斤半铁，
ฝึกซ้อม ทั้งหมด ก็
打一打。
อัพ skill นะตอนนี้ ยังกดดูเนื้อหาของ skill ไม่ได้
记得当材料充足时，让每位侠客都进阶哦。
เลเวล 14 เปิดใช้ได้อีก สามารถอัพ skill ได้อีกนะตอนเลเวล14ไปต่อกันก่อน จอมยุทธตรงนี้มีมังกรหยกมังกรหยก2ดาบมังกรหยก ก็น่าจะเป็นแต่ละภาคของมังกรหยกนะ ตัวละครแต่ละภาคของมังกรหยกนะ
杨家枪法，
ใช้ skill
金龙功，金刀刀法。
还有月影。
จบบทนะก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกนะ ได้เป็น เศษแม่ทัพมาเหรอ
通关奖励中获得了点击侠客的头像。
เศษจอมยุทธนะ
要是天可怜见，
นี่เมื่อกี้ได้เศษมาเพิ่มก็
将来还有相见之日。
มาอัพเพิ่มนะ
点击这里提升侠客的升级吧，升星可极大增强侠客的实力，
อัพดาว อัพดาวสำเร็จไปต่อนะ
让我们赶紧去副本试试身手吧。
บทที่3ด้านบนนี้ก็นี่ รอบแรกก็เป็นการโจมตีของแต่ละตัวนะ ปุ๊บ พอหมดปุ๊บก็จบรอบขึ้นรอบใหม่โอเค
杨家枪法，翠星掌，金刀刀法。
ตัวนี้ก็เป็นตัวใช้ skill นะ
武穆遗书可以提升侠 客的实力，收集和培养更多的侠客可以提升队伍的总战力哦。
มาดูที่จอมยุทธ level up แล้ว ตำราพิชัยสงคราม งักหุยโอเค
主线任务开启了，
นี่คืออะไร quest
按任务修行可以获得大量经验和各种珍贵资源。
อ๋อเลเวล ถ้าเลเวลผ่านก็ ได้รับของ ตัวนี้ทำอะไร ครับ หมดแล้ว บทเรียนจบที่ตรงนี้เนาะบทที่3มาที่ dungeon รางวัลออนไลน์มารับรางวัลออนไลน์ก่อนนะ ออนไลน์1ครั้ง login นะรายเดือน รับเสบียง เสบียง 100,000อ๋อตรงนี้นะเสบียง เดี๋ยวที่จอมยุทธ ตัวนี้ก็สามารถอัพ
要是天可怜见，
มีอัพอะไรได้บ้างก็มีบอกนะ
你我将来还有相见之日。
มีจุดบอกนะ อัพเลเวล ฝึกฝนนะนี่นะ เฮ้ย เดี๋ยว รับรางวัลออนไลน์ก่อนนะ ตอนนี้กลับมาที่เมือง มีจดหมายมา รับอั่งเปาโอเค ก็ มา พอทำ quest อะไรเสร็จหมดแล้วนะ ออกจากระบบ เรียกว่าระบบสอนนะ ก็เข้ามาที่จดหมายก่อนนะ ก็รับของ เกือบเลยนะ ไปกดผิดเฉย ได้ของรางวัลมา ก็เป็น ป้ายสมัครขั้นสูงตัวหนังสืออ่านยากมาก ตัวนี้อะไร เปิดใช้ฉายานะรวบรวมฉายา ต้องรวบรวมให้ครบ100ชิ้นด้วยแล้วจะเปิดใช้ฉายา ได้พลังโจมตีได้เกาะได้ปริมาณเลือด ไป ทีนี้ก็ มาสุ่มที่เมื่อกี้ลงเตรียมใช่ไหม สมัครทั่วไปก็จะมีแบบ10ครั้ง สามารถจับได้5ครั้ง ก็มีหลายแบบเนาะ ต่อเนื่องต้องใช้ชิ้นส่วน จับต่อเนื่องต้องใช้ชิ้นส่วน รับสมัครทั่วไปรับสมัครวาสนา ตอนนี้กด ฟรีไปก่อนนะแบบทั่วไป เมื่อกี้ได้มา โอ้มี15ป้ายมี10ป้ายแล้วเดี๋ยว15ป้ายเดี๋ยวสุ่ม สัก10ป้ายแล้วกันนะ ตัวนี้เป็น จับ59ครั้งจะได้จอมยุทธ เทพนิยายเหรอได้ แน่นอน ก็คือ60ครั้งเนาะ ได้จอมยุทธเทพนิยายแน่นอน1ตัวแบบสุ่มนะ ตัวนี้ จอมยุทธปรารถนา เมื่อรับสมัครขั้นสูง ถึง50ครั้ง ก็สามารถเลือกได้นะน่าจะเลือกได้นะ ก็เลือกอ๋อนี่เซตนี้มีคนถูกใจเยอะสุด ก็เป็นเซตระดับตำนานนะ ข้อมูลตัวละคร เอียกล้วยหูตัวหนังสือ อ่านยากมากเลยโอ้โห อ่านไม่ออกเลยนะ เล่นเกมนี้ก็ต้องใช้ความพยายามในการอ่านนิดนึงนะอ่ะไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อ่านไม่ออกภาษาไทยแต่ผมอ่านไม่ออกมาจับเลยดีกว่าแล้วกัน พลังขึ้นเป็น 37,000 ดูว่าได้ตัวไหนบ้าง เฮ้ย ได้ขั้นไหน เฮ้ย ได้ขั้นตำนาน1 ตัว
你别生气了好不好？我以后都听你。
เอียคัง เอียคังนี้ตัวโกงใช่ไหม ไปต่อนะ ดูดิ ได้ตัวไหนอีก
要是天可怜见，
ได้ตัว
你我将来还有相见之日。
ม่วง เอียที่ชิม ก็ตัวที่ใช้อยู่นะ ไปต่อ ขั้นไหน
把这些字画送给师傅，
มหาเทพ
他老人家一定会高兴的。
มหากาพย์นะ เม็กเล้งห่วง คือใครอ่ะ อ่ะ ก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะ สำหรับ 10 ครั้งนะ ก็เดี๋ยวไปหาป้ายมาสุ่มอีก 10 ครั้ง ก็ดูดิ นี่นะ เทพนิยาย เทพนิยาย ก็น่าจะหมายถึงเทพในนิยาย โอ้ เทพนิยายนี่คือขั้นสูงสุด ตำนานนี้ลองลงมานะ ตำนานก็มีใครบ้างเนี่ย มังกรเสื้อม่วง อึ้งยง เสี่ยวเจียว อ๋อ หัวเหียว แม่ชีมิกจ้อ เทียนจู่ ใต้ซื่อเหรอ จิวจี้เยียก อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ก็สำหรับตำนาน มา แล้วลอง ขั้น ลองจากตำนานก็เป็นมหากาพย์ ก็ลองไปเลือกใช้ดูนะ ไหน วรยุทธ์ ยังไม่ติดตั้งวรยุทธ์เน้นวรยุทธ์ โห การอัพดาว อ่ะ ก็ ถ้าใครอยากลองเล่นก็มาลองดูได้นะครับ ร้านยุทธภพ อ่ะ ไป ตอนนี้ก็ เป็น status เทพ อ่านยากมาก ตีบวกเฉพาะ 100% ต้านทานคุณธรรม พรเทพ โจมตีมี skill มีโอกาส 10% กระตุ้นเพิ่มโทสะของตัวเอง 100 ก็น่าจะเป็นออกแนวกรงเล็บนะ ถุงมือเกล็ดมาร แต่ละตัวก็ใช้วรยุทธ์ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็อาจจะต้อง เมื่อกี้ที่เห็นแวบๆก็มีการแพ้ทางกันด้วยนะ ก็อาจจะเป็นแบบ กำลังภายในกำลัง อะไรของแต่ละตัวนี่ก็ อ่านยากมากเลยอ่ะ ไป ก็ลองมาหาใช้ดูนะ มหาเทพ ตัว ที่เห็นนี่ก็มี3ดาวนะเต็มที่เลยคือ3ดาว ขนาดเทพนิยายก็ยัง3ดาวนะ ลามะจักรทอง แล้วก็ ไอ้เนี่ยมังกรเสื้อม่วงก็ยัง3ดาวกันหมดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยว ศึกษาดูอีกนิดนึงนะตอนนี้ก็เดี๋ยว เอ้ย ID นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ได้แต่ว่าได้ตัวละครเป็น อะไรนะ ตัวโกงหน่อยอะ <laughs> ได้เป็นใครมาเมื่อกี้อะ เอี้ยคังนะตำนาน เป็นเอี้ยคัง มหากาพย์เป็น เค้กเล้งหวง อ่ะ เดี๋ยว อาจจะใช้ ID นี้แหละนะแต่ดูชื่อก็หลานชายจุนโฮ จุนโพหรืออะไรอะ หลานชายจุนโพ อ่ะสามารถเปลี่ยนชื่อได้เนาะโอเค ใช้ป้าย อาจจะใช้ป้ายเปลี่ยนชื่อหรือว่าทอง200ตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ฉายามีด้วย หลานชายจุนโพไปก็เดี๋ยวอาจจะลองสุ่มหาตัวละครอีกสัก หน่อยนะแล้วเดี๋ยวอาจจะเล่น แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ได้ตำนานมา1ตัวแล้วก็มหากาพย์ ได้มหากาพย์1ตัวตำนาน1ตัว แต่ที่ไม่ชอบก็คือเป็นเอี้ยคังเนี่ยแหละ เอี้ยคังนี้พ่อเอี้ยกล้วยหรือเปล่านะ อ่ะก็ ลองโหลดมาเล่นดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปดูมังกรหยก นะ อาจจะต้องไปหามังกรหยกมาดูอีกหน่อยนะก็เป็นแนวนิยายกำลังภายในเนาะ อย่างตอนที่ผมเล่นสามก๊กเนี่ย ผมก็ไปนั่งดูสามก๊กนะ ก็ไปนั่งดูสามก๊กวนหลายรอบเลย เพื่อเข้าใจตัวละครแต่ละตัวด้วยเนาะ อันนี้ก็อาจจะต้องไปนั่งดูซีรีส์มังกรหยก อีกสัก 2-3 รอบอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็โอ้ยาวแล้วนะ สำหรับเกมใหม่นะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ